แค้นฝังหุ่นหรือเปล่า ไม่ถึงกับขนาดนั้น เพียงแต่เขาจะเอาเรื่องราวเหล่านี้มาเป็นบทเรียนบันทึกเอาไว้ มันจะไม่เกิดอีก แต่ห้ามความคิดเขาไม่ได้ เพราะบางครั้งอ่ะเขาก็คิดว่าการที่เขาคิดแบบเนี้ย เพื่อย้ำคิดได้ว่าเขาจะต้องปกป้องตัวเองให้มากๆ และเขาจะต้องไม่อ่อนแอ คือถ้าเขาอ่ะลืมคิดถึงจุดๆนี้ เข้าใจว่าเขาอ่ะก็กลายเป็นคนที่อยากมีความสุขทั่วไปเหมือนกับทุกๆคน แต่มันคล้ายๆกับว่ามันมีแผล แผลที่เขาอ่ะไม่สามารถที่จะลืมเลือนมันได้ เพราะถ้าเขาลืมเลือนไปเมื่อไหร่ เขากลัวว่ามันจะกลับมาย้อนรอยอีก <laughs> มันจะกลายเป็นแผลเป็นนะพ่อ เข้าใจว่าอย่างนั้นแผลกดทับด้วย แม้กระทั่งในเรื่องราวของความ